ไวยากรณ์เนี่ยเป็นระเบียบของภาษาครับ ดังนั้นเวลาเราสอนเนี่ยเราก็สอนตัวภาษาไปเลย โดยไม่ต้องเอาระเบียบที่ว่านี้มาชี้แจงแถลงไข แล้วก็ให้ผู้เรียนจับเป็นท่อนๆแยกเป็นวลีนามวลี หรือว่าคำกริยาเป็นกรรมอะไรประมาณนี้ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ เราสามารถจะสอนด้วยการสื่อสารไปได้เลย เหมือนกับที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือพ่อแม่เนี่ยสอนลูกหลานอยู่ในครัวเรือนเนี่ยเราก็พูดสื่อสารกันเป็นตรงเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตำรวจจับไอ้เบิ้ม เราเข้าใจใช่ไหมฮะหรือว่าไอ้เบิ้มถูกตำรวจจับ เราก็เข้าใจไม่ต้องมาแยกแยะว่าอะไรมันเป็นนามวลีหรือว่ากริยาวลีนะครับ หรืออย่างกรณีที่ลูกสาวถามคุณแม่ว่า ไอ้เหมียวไปไหนคะคุณแม่ แม่บอกเอ้ามันก็อยู่ใต้โซฟาไง อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเอาจำลองของการสื่อสารในครอบครัวเนี่ยเอามาใช้ในชั้นเรียนในการสอนได้ครับ เพราะว่าการสอนภาษาเนี่ยคือการจำลองให้เขาได้เห็นว่าวิธีใช้เป็นยังไงนะครับ เราสามารถจะเอาหลักการแม่สอนลูกมาใช้กับห้องเรียนได้ครับ